น้องใหม่ครับพี่ๆงงฮะ ดูพี่ๆมองกัน งงครับ ดู มันแทมมี่นะอยู่ตรงนั้น ข้างๆแทมมี่มีกวักทองฮะกวักทองมองจากอยู่ในกรงนะฮะ มีเบลล่านะครับมีแม่ติ่มซำนะครับ เจ๊เอ๋ เอ๊นี่โอ้ทำซาเดี๋ยวเบรกใส่เขาล้มเอง ซาซาครับ มารวยน้องใหม่ <coughs> นั่นกวักทองนะครับ เดี๋ยวกวักทองนี่ต้องเฝ้าเป็นพิเศษหน่อยฮะ รอช่วงรอหมอมาตรวจนะครับ ว่าตกลงหีเฉาะหรือยังนะครับ กวักทอง ก็ ยังจับเขาไม่ได้นะครับ ยังไม่คุ้นชินกับการให้จับ อ้าวนั่งมองกันนะแต่ละตัว นั่นปลาทูอยู่นั่น กวักทองนี่พอผมขยับตัวนิดนึงเนี่ยก็จะเดินหนีละ ทำท่าจะวิ่งกลับเข้ากรงอย่างเดียวเลย แอว แม่ติ๋มเดินเข้ากรงไปแล้ว อ้าว สาวน้อยมารวย สาวน้อยไร้ช่าง ต้องรออีก อย่างน้อย2สัปดาห์นะครับน้องเข้าโปรแกรมวัคซีนแล้วนะครับเผื่อใครกำลังดูคลิปนี้อยู่นะฮะน้องเข้าโปรแกรมวัคซีนแล้ว กำลังจะทำหมันนะครับแต่ต้องรอให้ฉีดวัคซีนให้ครบโดสเขาก่อน อีก2อาทิตย์จะฉีดเข็ม2เนาะแต่เขาฉีดวัคซีนเบื้องต้นแล้วนะครับพวกหัดลูคี หัดเนาะ ลูคีเมียอะไรอย่างเงี้ยนะครับวัคซีนรวม เอ โอ้ สวยเชียร์ แฟบโอเค ก็ทักทายคลิป2นะครับของวันจันทร์นี้ที่เท่าไหร่เนี่ยจันทร์ที่29นะครับ มกราคม พี่ แต้มบุญเมื่อกี้ออกมาเดินแล้วนะครับออกมาเดินออกมากินรอบดึกไปแล้วแล้วกลับเข้าไปในกรงใหม่ โอเค อ่ะบ๊ายบาย ลาปิดคลิปด้วยน้องใหม่เรานะครับน้องมารวย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ